โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางขึ้นมาถึงข้างบนของทางลงถ้ำนาคาแล้วนะครับก็คือนี่คือบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับนี่คือคณะที่เดินทางมากับเรานะครับ นี่ครับนี่คือจุดที่เราเดินขึ้นมาครั้งแรกนะครับก็จะมารวมตัวที่ตรงนี้แล้วก็ต่อคิวเพื่อจะลงเข้าไปในลงถ้ำนะครับแล้วก็เมื่อเดินถ้ำเสร็จแล้วนะครับลงถ้ำเสร็จแล้วก็จะเป็นการเดินไปสู่ เจดีย์หลวงปู่เสาหลวงปู่วังนะครับแล้วก็ไปเส้นทางต่างๆที่ทางไกด์เขาพาไปนะครับ นี่ครับ
คุ้มครองภายในอุทยานแห่งชาติภูลังกา
โอเค
ขึ้นมาไอ้นั่น ที่ไป
โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาสู่ตรงทางลงถ้ำนาคานะครับคือเป็นถ้ำที่บอกได้เลยว่ากันเนี้ยกำลังโด่งดังนะครับในจังหวัดบึงกาฬนะครับก็คือเป็นถ้ำพญานาคนะครับของปู่อือลือนาคราชนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับว่าไอ้ถ้ำที่บอกว่าเป็นถ้ำนาคาที่โด่งดังเนี่ยนะครับจะมีบรรยากาศเป็นยังไง โอเคนะครับนี่คือทางลงนะครับก็คือตรงนี้นะครับเขาก็จะมีข้อห้ามในการเข้าชมถ้ำนาคานะครับก็คือห้ามเข้าถ้ำก่อนได้รับอนุญาตนะครับโปรดอย่าสัมผัสหรือแตะต้องผนังนะครับโปรดอย่าขีดเขียนโปรดอย่าหักเคาะหรือเก็บหินในถ้ำโปรดเดินเฉพาะในเส้นทางที่กำหนดไม่ส่งเสียงดังห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาในถ้ำเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโรคนะครับแล้วก็ห้ามตั้งแคมป์พักแรมภายในถ้ำห้ามใช้ถ้ำเป็นห้องน้ำห้ามสูบบุหรี่ห้ามนำแร่หินนะครับห้ามนำอาหารเข้าไป อาหารที่อยู่ในกระเป๋าเราคืออะไรอ่ะ โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเข้าชมและปฏิบัติตามระเบียบและข้อ แนะนำนะครับแล้วก็งดใช้เส้นทางเมื่อฝนตกหนักและมีพายุนะครับอันนี้ก็จะเป็น ข้อห้ามในการเข้าชมนะครับ ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามนี้นะครับก็อาจจะ ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะครับอาจจะได้ รับความเสียหายนะครับ นักท่องเที่ยวโปรดทราบนะครับ นาคามีหินกำลังจะร่วงให้ทุกท่านระวังด้วยนะครับอันนี้ก็คือ ข้อระมัดระวังนะครับนี่ครับทางลง นี่คือบรรยากาศนะครับที่ทางลงนะครับก็จะเป็นทางลงเป็นทางหินแบบนี้นะครับแล้วก็ลงไปจนถึงตรงพื้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนทางเดินเข้าไปนะครับเพื่อจะทำการเก็บภาพถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยมานะครับก็อยากจะให้มานะครับในครั้งหนึ่งของชีวิตนะครับบอกได้เลยว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าพิศวงนะครับแล้วก็ น่าเหลือเชื่อมากนะครับในเรื่องของเกล็ดนะครับในเรื่องของลำตัวในเรื่องของ ความสวยความงามนะครับบอกได้เลยว่าตรงนี้ห้ามพลาดนะครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่านักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะ แน่นหนานะครับ เพราะว่าในส่วนของ ส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ ก็ พูดถึงในเรื่องของใครที่เขาได้ดูในโซเชียลแล้วก็อยากจะมาเที่ยวเขาก็อยากจะเก็บภาพกลับไป เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ว่าได้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬณถ้ำนาคานะครับ ที่กำลังโด่งดังณปัจจุบันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่านะครับ ในเรื่องของคน กับพญานาคนะครับ มี สัมพันธ์กัน แล้วก็ในเรื่องของ การโดนคำสาปนะครับ ให้กลายเป็น หินนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่หลายๆปีที่ผ่านมาก็คือเป็นปู่อือลือนาคราช แล้วก็พระโอรสนะครับ แล้วก็เมืองนี้ก็จะกลายเป็นหิน แล้วก็กลายเป็นพญานาคทั้งหมดนะครับ นี่คือความเชื่อที่เราได้ รับมานะครับ นี่ครับ ความสวยงามนะครับ ตอนนี้นะครับก็ มีฝนตกนะครับ ก็อาจจะทำให้หินมีมอสมีสีเขียวขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าตอนที่เราเคยพามาครั้งนั้นนะครับ ก็หินก็ จะออกจะแดงหน่อยนะครับ แล้วก็รอบแรกที่พามาก็ช่วงนั้นฝนตกใหม่ๆนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น พืชที่เกาะอยู่ตามหินเนี่ยนะครับ มันเจริญเติบโตแล้วก็เป็นยอยลงมานะครับ เป็นสายลงมาแล้วทำให้เกิดความสวยงามนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เดินลงมาถึง พื้นนะครับ ตรงพื้นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ด้านล่างที่มี โขดหินนะครับ เกยออกมานะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เอาของใครของข้าลือ
นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของลำตัวนะครับลำตัวก็คือ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเกล็ดนะครับ ของลำตัวที่เขาเรียกว่าหินซันแคลกนะครับ ที่เป็นปรากฏการณ์นะครับ ในเรื่องของ ลม นะครับ แสงแดดแล้วก็เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ทำให้เกิดหินมันแปรรูปนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นเมือง ก่อนที่เกิดน้ำท่วมนะครับ แล้วหลายปีมาแล้วก็มันเกิดเป็นซอกหินตรงนี้นะครับ
15
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในโซนของ ลำตัวนะครับลำตัวที่ทอดยาวนะครับ จากนู่นมานะครับ จากนู่นมา นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวลำตัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ไปนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้ถ่ายภาพนะครับ เก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ก็คือมุมนี้นะครับ มุมนี้ เขาว่ากันว่าข้างในนะครับ ก็จะเป็นถ้ำลึกเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพูดถึงว่าถ้าเลยต้นไม้ต้นนั้นเข้าไปนะครับ เขาบอกว่าเป็นประตูเมืองบังบดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็พูดถึงว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นก็ไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่มีนะครับ ก็ อันนี้ก็ต้องไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา มาเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราถ่ายภาพนะครับ เสร็จแล้วนะครับตรงข้างในเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ก็คือลำตัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เราเห็นนะ นี่ครับเห็นไหม แล้วก็โดนหินทับลงมานะครับ แล้วทำให้เกิดตัวหินสันแคลกตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นเกล็ดนะครับ ที่ให้เรามองเห็นนะครับ ส่วนอีกฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ชัดเจนมากนะครับ ที่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยบอกว่าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลำตัวอีกนะครับ ที่ทอดยาวนะครับ ตั้งแต่ฝั่งนี้นะครับ จะไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โค้งขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ว่าที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เกิดจากการทับถมของหินนะครับ หรือว่าพญานาค ที่นอนอยู่แล้วโดนหินทับนะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่า ความจริงเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าพูดถึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตอนนี้นะครับในถ้ำนะครับรู้สึกว่ามีความชื้นนะครับ เพราะว่าเกิดจากการ ฝนตกนะครับทำให้ตรงนี้ชื้นนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นปล่อง ที่เอาไว้รับแสงพระอาทิตย์ เดี๋ยวเมียวมาถ่ายตรงนี้ให้หน่อย ถ่ายจากฝั่งนั้นให้ขึ้นมานี่ให้เห็น ตรงนี้อะไรนะครับ
ที่ครอบเศียรขอพรได้ครับตรงนี้
อ๋อเป็นจุดที่ครอบเศียร โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาในตัวถ้ำนะครับ ก็ในส่วนของตัวถ้ำเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เราเดินเข้ามานะครับ ก็จะมีส่วนของมุมต่างๆ ให้เราได้ทำการถ่ายภาพเก็บที่ระลึกนะครับ แล้วก็เดินมาถึงจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของประตูนะครับ เหมือนกับเรารับแสงพลังงานดีๆนะครับ ผ่านช่องเส้นนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดสิริมงคลต่อชีวิตนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีในโซนของการครอบเศียรนะครับ ก็คือเป็นเศียรพญานาคนะครับ ที่เราต้องเอาส่วนหัวหรือว่าส่วนตัวเราไปนี่ในรูตรงนี้นะครับ เพื่อทำการกราบขอพรนะครับ เหมือนกับถ้าเรามองจากนี้เหมือนกับดวงตาเนาะไอ เนี่ย ถ้าเรามองอย่างนี้เหมือนกับดวงตา เนี่ยครับ ถ้าเรามองจากมุมเนี้ยนะครับ ก็เหมือนกับว่าตรงเนี้ยเป็นดวงตา
ทุกคนเดินลงไปอีกทีนึงไปไหว้พระรอเลยนะครับ
โอเคเข้าไป จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ กราบไหว้สักการะบูชานะครับ พระปางนาคปกเก้าเศียรนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวท่านไหนมานะครับ ก็ต้องมากราบไหว้ขอพรนะครับ พระ นี้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมาก คนเยอะมากนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากราบไหว้พระด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดหัวใจนาคานะครับ หรือว่าเป็นหัวใจของพญานาคนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับ เราจะมองเห็นเป็นรูปเศียรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของปากนะครับ อันนี้ของดวงตานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนในเรื่องของ ลำ นี่ครับส่วนหัวนะครับ นี่ถ้าทุกท่านมองดีๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเหมือนกับ รูปเศียรนะครับ รูปเศียรที่ตรงนั้นขาดไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงข้างๆกันกับตัวหัวใจนาคานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของประตูเมืองบางบทนะครับ ก็คือเป็นประตูที่สามารถที่ทะลุเข้าไปหาเมืองบางบทนะครับ ซึ่งเป็นเมืองผีนั่นเองนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ เขาเรียกว่า ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนกับว่า ลำตัวพญานาคนะครับ
มองบนมือไม่ต้องมองกล้องครับ
นี่นะครับ
โอเค
นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ประตูนะครับ เมืองบางบทนะครับ
อยู่ไหม
นะครับ หลังจากที่เรานะครับไปถ่ายรูปนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ ในเรื่องของ ประตูนะครับถ้ำนาคาหรือว่าประตูเมืองบางบทเมืองลับแล นะครับ ก็จะเป็นการเดินขึ้นนะครับ ก็คือในส่วนของการเดินขึ้นเนี่ย เราก็จะอ้อมมาทางฝั่ง หัวใจนาคานะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปนะครับ ไป พร้อมยัง โอเคนะครับ อุ้ยอุ้ย มายัง ไป